อุทกภัย
ที่ห้องประชุมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้นายสมเพชรสร้อยสะคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดอุบลราชธานี กชภจ.อุบลราชธานีครั้งที่ 2/2566 โดยประชุมติดตามการดำเนินการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2565 และการขอรับการให้ความช่วยเหลือจากกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย สำนักนายกรัฐมนตรี โดยจังหวัดอุบลราชธานี และได้ประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย ประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน อุทกภัย โดยที่ประชุมเห็นชอบให้การช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ให้กับครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยปี 2565 น้ำท่วมขัง ตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคม 2565 ถึงวันที่ 28 ตุลาคม 2565 เบื้องต้นได้ผ่านการตรวจสอบ และยืนยันข้อมูลจากคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอำเภอ จำนวน 13 อำเภอ 48 ตำบล 389 หมู่บ้าน 29 ชุมชน ที่อยู่อาศัยประจำถูกน้ำท่วมขัง 11,942 ครัวเรือน วงเงินขอรับการช่วยเหลือจำนวน 45,127,000 บาท สำหรับการจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝน ปี 2565 ที่อยู่อาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขัง ตั้งแต่ 1 วัน 24 ชั่วโมง แต่ไม่เกิน 3 วัน ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ 5,000 บาท กรณีอาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกิน 30 วัน แต่ไม่เกิน 60 วัน ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ 7,000 บาท และที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกิน 60 วันขึ้นไป ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ 9,000 บาท โดยผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือเงินเยียวยาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน จะได้รับโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก ไว้กับบัญชีธนาคารภายในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 นี้